เอาละครับมาแล้วครับวันนี้ บีซีนิวพากินเรามาที่ร้านแป้งร่ำที่ถนนอู่ทองเลยโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยามานิดเดียวอยู่บริเวณคลองท่อก่อนทางเข้านะครับและขนมเขาเป็นขนมไทยเขาชื่อว่าร้านแป้งร่ำนะฮะอยู่ริมทางถ้ามาจากโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาจะมุ่งหน้าไปทางสะพานวัดกษัตริย์ธิราชแต่ก่อนถึงนั้นอยู่ทางซ้ายมือเป็นบ้านสีฟ้าแม้ขนมไทยนี้เขาอร่อยจริงๆนะครับแม้เขามีราคาถูกด้วยไม่แพงด้วยนะฮะและขณะนี้ขนมไทยก็มีทั้งลูกชุบมีหลายอย่างลูกชุบทองหยอดฝอยทองโอ้เป็นจำนวนหลายอย่างเลยนะและไม่แพงด้วยก็มีตะโก้ด้วยมีทั้งขนมเป็นหาบ แต่อร่อยจริงๆเลยและก็มีทั้งขนมที่เป็นห่อมีรวมทั้ง และเปียกปูนรวมทั้งขนมใส่ไส้และจะมีคนชาวต่างชาติและชาวไทยหลายคนนักท่องเที่ยวผ่านมาก็จะมานั่งกินกันเป็นจำนวนมากส่วนภายในร้านก็จะมีการแต่งแบบโบราณแม้ให้ถ่ายรูปกันแต่ก็ต้องทันสมัยนิดนึงก็ถ่ายรูปกันได้ให้เข้ากับบรรยากาศในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยนะครับและมีแอร์เย็นๆและบรรยากาศตรงนี้ก็จะมีสลิมมีทั้งอ่าใส่ขนมต่างๆสั่งได้มีเมนูหลายอย่างเลยท่านผู้ชมต้องมาดูและกินกันเองนะฮะตรงนี้เราจะรู้ว่าในร้านเขามีอะไรกันบ้างใครผ่านไปผ่านมาก็สามารถมากินได้ทั้งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและชาวไทยโอ้โหเขาเพิ่งเปิดมาได้ไม่กี่เดือนนี่เองนะฮะท่านผู้ชมครับและน้องๆเขาบอกว่าออกจากงานจากการเป็นธุรการก็มาทำอาหารทำร้านเองนะฮะทำร้านขนมเนี่ยตอนแรกบอกว่าจะขยายกิจการอยู่เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนเพราะตรงนี้ขายดีมากทิ้งไม่ได้เลยนะฮะแต่เสาร์อาทิตย์เนี่ยคนจะเยอะมากก็มาก็มาจองก่อนก่อนนะฮะก็ติดตามได้ที่เพจร้าน แป้งร่ำนะครับอย่าลืมนะครับเพจร้านแป้งร่ำเข้าไปดูได้นะขนมอร่อยมากและยี่สิบบาทสิบบาทขึ้นไปนะไม่แพงนะกินอิ่มน้ำก็อร่อยด้วยเป็นน้ำแบบธรรมชาตินะ เป็นอัญชันมะนาวแหมกินกันก็อร่อยหวานเจี๊ยบแล้วเย็นสบายนะฮะมานั่งกินกันได้รวมทั้งน้ำเก๊กฮวยเราก็มีนะครับเนี่ยครับบรรยากาศตรงนี้ครับเนี่ยอาหารเป็นแบบขนมหวานของไทยเราหากินยากจริงๆนะฮะเขาทำเองอ่ะน้องก็ทำเองด้วยช่วยมาอุดหนุนกันนิดนึงนะครับที่ถนนอู่ทองจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยามาประมาณหกร้อยเมตรอยู่ซ้ายมือเป็นสีฟ้าฟ้าก่อนทางเข้าปากคลองท่อนะฮะท่านผู้ชมครับมานะครับมากินกันครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่าบรรยากาศด้านในเป็นยังไงเนี่ยน้ำอัญชันก็น่ากินจริงๆนะครับแล้วบรรยากาศนี้น่าถ่ายรูปมาก ยังไงก็เชิญชวนมานั่งกินกันนะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์น้องกันว่าเป็นยังไงมั่งบรรยากาศนี้ โอ้โหบางทีแต่ละอย่างนี่แหวกมาอืมถั่วชัดๆอืมขนมทองหยอดก็เหมือนมีน้ำผึ้งอยู่ด้านในโอ้โหน่าอร่อยจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับ อย่าลืมมาแวะกินกันนะครับที่ร้านแป้งร่ำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ค่ะทำเองค่ะขนมขนมใช่ไหมคะขนมส่วนใหญ่เนี่ยจะทำเองค่ะ
อา
แล้วก็
เรา เราทำยังไงอะ เรานึก ทำไมถึงมาทำแบบขนมไทยขายแบบ
คือด้วยความที่เป็นจังหวัดอยุธยาค่ะแล้วก็ร้านขนมไทยเนี่ยที่กินได้ตลอดทั้งวันที่จังหวัดอยุธยาเนี่ย
ครับ อืม
ยังไม่เยอะมากนะคะถ้าเราจะนึกถึงขนมไทยเนี่ยเราก็จะต้องไปตลาดแต่เช้า
ครับ
เนี่ยค่ะเราก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาว่าเออเราอยากให้เออคนที่มาเที่ยวจังหวัดอยุธยาเนี่ยค่ะได้กินขนมไทยแล้วก็มีกินเออตลอดทั้งวันนะคะแล้วก็ได้กินหลากหลายค่ะ
อืม อืม อยู่ตรงไหนครับเนี่ยร้านเนี่ย
ร้านจะอยู่เส้นถนนอู่ทองนะคะเป็นเส้นเอ่อหน้าโรงพยาบาลอยุธยานะคะก็จะอยู่ตรงเอ่อเขาเรียกว่าหัวถนนคลองท่อเลยนะคะค่ะ
อืม อืม อยู่ตรงทางเข้าเลย
ใช่ค่ะ
ครับ แล้วมีกี่อย่างครับ ตรงนี้มีอะไรบ้าง เห็นขนมหวานมีโบราณ
ค่ะ
ๆ ทั้งนั้นเลย
ค่ะก็ขนมที่เป็นขนมน้ำนะคะก็จะมีอินทนิลมะพร้าวอ่อนค่ะ
ครับ อืม
มีสลิ่มทับทิมกรอบค่ะแล้วก็ที่เป็นขนมชิ้นนะคะก็จะมีทองหยอดฝอยทองเม็ดขนุนขนมใส่ไส้ตะโก้เผือกลูกชุบค่ะ
อืม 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 อืม
แล้วก็จะมีพวกน้ำสมุนไพรนะคะจะมีน้ำอัญชันมะนาวค่ะน้ำเก๊กฮวยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะเปียกปูนค่ะ
อืม แพงไหมแต่ละชิ้น แต่ละอย่างที่ ที่เขา เขาจะเอามาทานนะ
ไม่แพงเลยค่ะก็เริ่มต้นนะคะของเราร้านจะเริ่มต้นที่ราคาสิบบาทค่ะสิบบาทสิบห้าบาทยี่สิบบาท
อืม ต่อถ้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วอย่างเงี้ย เป็นหาบอย่างเงี้ยล่ะครับ
เป็นหาดอย่างนี้ก็
ยี่สิบ
สามสามสิบห้าบาท
ยี่สิบสามสิบห้า บาท อ๋อ นี่มันใหญ่หน่อยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม แล้วเห็นห้องตรงเนี้ยมันมีแอร์ มีอะไรให้เขานั่งถ่ายรูปอะไรกันไหม?
ใช่ค่ะมีค่ะของเราก็มีจะมีแอร์นะคะร้านเราเย็นสบายค่ะเข้ามาเย็นสบายเข้ามาแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายมีความสุขนะคะเหมือนเราได้เหมือนย้อนกลับไปในวัยเด็กค่ะ
ครับ
ที่มาทานขนมที่บ้านค่ะ
ตกแต่งเป็นไง ให้เขาถ่ายรูปกันหรือไง เห็นแบบแหม ดูสีสันอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะของเราก็จะให้ ก่อนอื่นก็คือวัตถุประสงค์ที่ใช้โทนสีเขียวนะคะก็คือจะให้รู้สึกสบายนะคะรู้สึกผ่อนคลายเมื่อเข้ามานะคะก็แล้วก็สีเขียวที่ใช้เนี่ยจะเป็นสีเขียวไข่กานะคะก็จะเป็นสีของไทยๆนะคะก็มีเอ่อคำที่กินดีมีสุขนะคะอยู่เย็นเป็นสุขก็ให้เป็นความหมายดีๆนะคะแล้วก็เข้ามาเนี่ยก็ได้ถ่ายรูปกันด้วย
อืม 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 อืมคนเข้ามาก็กินดีมีสุขเหมือนกัน
ค่ะ ใช่กินดีมีสุขอยู่เย็นเป็นสุขเหมือนกัน
แล้วบรรยากาศร้านเนี่ยเป็นลักษณะเหมือน อ่า ให้บรรยากาศเข้ากับอยุธยา
ใช่ค่ะเราก็จะให้มีความเป็นไทยนะคะไทยน่าแบบน่ารักน่ารักนะคะแล้วก็ใส่ความเป็นอยุธยาเข้าไปค่ะโดยการตกแต่งมีจะมีผนังอิฐดินเผาค่ะใช่
อืม อ๋อโอเค ใครอยากมานี่เชิญชวนไง
ค่ะก็สำหรับทุกท่านนะคะที่อยากมาทานขนมไทยที่จังหวัดอยุธยานะคะก็ขอแนะนำนะคะร้านแป้งร่ำขนมไทยอยุธยาค่ะเราเป็นร้านเปิดใหม่นะคะ
อืม
มีความตั้งใจในการทำขนมนะคะออกมาให้ทุกท่านนะคะได้รับประทานกันนะคะแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
รับรองอร่อยแน่
รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ
ครับ